เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดใส่เก่าเอ้ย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 เพิ่นอยากหยอกเขาอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วแฟ่อยากเขาไปเล่นให้เขาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเราช่องฟังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ ก่อนจะดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะน่ะน่ะตั้งหนาสู่พี่กาแฟไว้นั่นนั่น <laughs> เฮ้ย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 พี่กาแฟเพิ่นเห็นน้องหาวเพิ่นก็อยากเข้าไปเล่นน้ำน้องเฮ้ยเฮ้ยเออเออบรรยากาศดีเด้อมื้อนี้เด้อฝนรินรินนะคะเฮ้ยเฮ้ยพี่กาแฟบอกกลัวน้องเหงาติเออเออตามมาแล้วกาแฟตามมาแล้วเออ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 หืมหืมหืมกาแฟไม่ได้ยานเด้ <laughs> เออกอดเลยล่ะเขาเขากอดเลยเขากอดกอดเออดะเอาหัวส้นเขากอดได้กอดได้เฮ้ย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 แม่ตายก็ยืนกินหญ้าเซ้ยเลยให้ลูกหยอกกันอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นมาหาพี่แตงไทยแล้วบัดนี้เอาเอาเอาแตงไทยเออเออ <laughs> เออวันนี้เป็นอะไรคึกคักแต่เช้าเลยเออเป็นอะไรจ้าวันนี้หืมหยังกาแฟหมอบเขาไปเอาอีหยังกาแฟแฟหมอบไปเอาหยังเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดใส่เก่าเอ้ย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 เพิ่นอยากหยอกเขาอ่ะ <laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอย่าไปเหยียบขาพี่เด้อกาแฟสิเอาอีหยังไปดมเอาอีหยังมันมีหยังกินอยู่นั่นกาแฟมีแต่ใบไผ่กับกล้วยต้นกล้วยเด้นั่นกินได้อยู่ติเอ้ยเอ้ยเอ้ยวันนี้พี่แตงไทยก็เข้าไปด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเล่นกับใครดีวะอ่ะเล่นกับใครดีวะเออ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 ตามพี่แตงไทยไปแล้วตามพี่แตงไทยออกมาแล้วเอาเอาไม่ไม่จะไปไหนหนูจะไปไหนคะฮะฮะฮะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ยมาหาหมองถูค่ะหลุมหมดแล้วงานเป็นหลุมหมดแล้ว โอ้ยมามุมโปรดจ้าพุ่นแม่พี่กาแฟอยู่พุ่น อือหือ นั่นมีเสียง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคึกหยังบะมื้อนี้วะเฮ้ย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  เฮ้ย คึกคึกแต่เฮ้ยเฮ้ย เออ กาแฟกาแฟเพิ่นเห็นแม่ตายถือไม้ ไม้ไปเก่าแม่ตายขั้นแม่ไฟแม่ตายเอาไม้ถู กาแฟหนีเนาะ เบิ่งพี่ปีเบิ่งพี่ปี เอ้ย โอ้ย ทางนี้ก็เล่นม่วนเลย ฮิฮิฮิแตงไทยแตงไทยฮิฮิฮิพี่แตงไทยเอ้ยฮิฮิ ฮิ เอออย่างกาโก เออกาแฟเปล่าแลนมา ได้ยินเสียงน้องไอ เออ เป็นหยังล่ะเออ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 เอาล่ะเอาล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เป็นหยังเป็นหยังลูกเป็นหยัง หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องแม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่น ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่แล้วเฮ้เฮ้เฮ้ กินดินตัวเอ้ยเบิ่งวะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาเอาปากคาบดินแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ย ผู้ใดบอกให้กินฮะ นั่นนั่น หืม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  สูงขึ้นลักกี้ลักกี้ มา เห็นแล้วสูงสูงเอาผู้ใดสิสูงเอาผู้ใดสิสูงใส่กาแฟ กาแฟกาแฟ แฟ แฟเอ้ย แฟเอ้ย เอ้ยผู้ใดมาเกาะหลังอยู่นี่ ผู้ใดนี่ โทษดาติ อ่ะกาแฟสูงกาแฟสูงโย่ สูงขึ้นสูงขึ้น สูงสูงกันเร็ว ขอเสียงกันขอเสียง ขอเสียงหน่อยเร็ว เบิ่งคู่ใครคู่มันเลย <laughs> เฮ้ยองคลักเต็มเฮียนพี่น้องหุงข้าวมื้อละสองหม้อ ทั้งหมาทั้งคน มีไว้ก็อุ่นใจนะเวลาตอนกลางคืนนะคะ นี่เด้นี่ อันนี้เด้นี่อยากเล่นให้เขาบ่นี่เอ้ยเขาอยู่ข้างนอกเขามีหมู่หลายเด้พุ่น หมู่พี่กาแฟเต็มเลยพี่ลักกี้ เออ พี่แตงกวาแตงไทยแพนด้าโซดาอ่ะมีเสียงมีเสียง มีเสียง แฟเข้ามาเล่นน้ำเน่ พี่แฟเอ้ยเข้ามาเล่นน้ำน้องเน่ไปใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะพี่แฟอยู่ใส่ล่ะลูกหึ เออปุ่นเสียงขั้นอยู่ปุ่นมาพี่ มาพี่เข้ามาหาน้องพี่แม่ แฟ มาพี่มาพี่ มาพี่เร็ว มาหาเขาพี่แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ข่าวบอกมาหาหนูนี่หนูบ่มีหมู่พี่กาแฟเอ้ย พี่กาแฟเอ้ยเขามาเล่นน้ำหลานนี่ หลาบ่มีหมู่นี่ หืมหืม นอนอิ่มละบ่ นั่นนั่นนั่นเอายังเข้าปากอีก หืมหืม เด็กเอ้ยเด็กน้อย แม่ต่ายพี่ปี ฝนตกนะคะวันนี้ไม่ได้ไปไหนสงสัยจะไม่ได้เดินแน่ๆเลยฝนตกจ้า เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า